แม่อนุโมทนาบุญกับบุญใหญ่ครั้งนี้กับลูกด้วยนะทานนะลูกนะไม่ต้องเกิดแล้วลูก
หนูได้บุญใหญ่นะลูกช่วยชีวิตคนต่อให้เยอะลูก
แม่ขออนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้กับลูกด้วยนะน้องตี
พ่อแม่ไม่เสียใจพ่อแม่ดีใจกับลูกนะหนู
ปลื้มใจปลื้ม แม่ปลื้มใจกับลูกนะ
นะ ปลื้มใจกับลูก
น้ำตาของพ่อและแม่ครับ
นาบุญกับ
บอกว่าลูกอนุโมทนากับบุญใหญ่นะเพราะว่าวันนี้ลูกชายเสียชีวิต แล้วขอบริจาคอวัยวะเพื่อต่อชีวิตคนอื่นๆอีกประมาณสัก
หนูได้บุญใหญ่นะลูก ช่วยชีวิตต่อให้เยอะ
เจ็ดถึงสิบ คนครับคุณแม่โสภาน้อยจันดาและคุณพ่อพงพันธ์สังศรีครับเป็นพ่อและแม่ของเด็กชายอดิศรอายุสิบห้าปี บอกลาลูกเป็นครั้งสุดท้ายก้มไปกอดหอมร่างของลูกครับ เพื่อบอกให้ลูกรับรู้ว่านี่คือบุญใหญ่นะลูกอนุโมทนาบุญสร้างกุศลไปพร้อมกัน เนี่ยครับบรรยากาศในห้อง ไอ ซี ยู เต็มไปด้วยรอยน้ำตาและก็เสียงร้องไห้การจากไปของน้องในวันนี้ตรงกับวันคล้ายวันเกิดคุณพ่อพอดีคุณพ่อเกิดสิบเก้ามีนาครับคุณผู้ชมพี่มิ้ว
ค่ะ
ส่วนคุณแม่เนี่ยเกิดก่อนหน้านี้ไม่กี่วันเกิดเมื่อสิบหกมีนาคม น้องอดิศรเกิดอุบัติเหตุครับเมื่อตอนช่วงวันที่สิบสองมีนาที่ผ่านมา นี่นะฮะเนี่ยครับเดี๋ยวลองดูนะครับภาพเหตุการณ์ในคืนนั้น นั่นคือร่างของน้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เกิดอุบัติเหตุถูกรถยนต์ชนบริเวณถนนสายปราจีนบุรีบางแตนครับแล้วก็ส่งเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตัวเมืองปราจีนอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
วันที่สิบหกมีนาวันคล้ายวันเกิดคุณแม่คุณแม่อธิษฐานขอให้ลูกตื่นฟื้นขึ้นมา แต่ก็ยังไม่มีท่าทีปฏิกิริยาตอบสนองจนกระทั่งวันนี้
บุญครั้งสุดท้ายให้ลูกค่ะแล้ว
น้องเสียชีวิตคุณหมอบอกว่าน้องเกิดภาวะสมองตายแต่ร่างกายยังสมบูรณ์ก็เลยตัดสินใจขอบริจาคอวัยวะ เจ็ดอวัยวะด้วยกันครับของน้องดวงตาปอด ตับอ่อนตับหัวใจไตและกระดูกอ่อนเพื่อต่อชีวิตต่อลมหายใจให้ได้อีกสัก เจ็ดถึงสิบ คน
ค่ะ
อนุโมทนาบุญในครั้งนี้กับน้องครับ
อยากทำบุญครั้งสุดท้ายให้ลูกค่ะแล้วเพราะว่า เขาไปแล้วเนาะเราก็อยากทำบุญครั้งสุดท้ายให้ลูกให้เป็นบุญใหญ่ต่อไปแล้วก็เพราะว่ารู้ว่า อวัยวะลูกเนี่ยดีทั้งหมดสามารถช่วยคนได้มากกว่า แปดถึงสิบ ชีวิตก็เลยอยากทำบุญครั้งสุดท้ายนะคะให้ลูกอนุโมทนาบุญเป็นบุญใหญ่ให้ลูกไป มันไม่รู้จะให้อะไรเขาได้แล้วค่ะเนาะหนูก็ก็เป็นแม่หนูก็รักเนาะแล้วหนูก็อยากให้ลูกหนูได้บุญไปมากที่สุดอยากให้แบบ เขาไปดีที่สุดอะค่ะ
เป็นบุญใหญ่จริงๆนะคะก็ส่งกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของน้องด้วยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะตามให้ต่อค่ะคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพข่าวกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะพายุฤดูร้อนหรือว่าพายุลูกเห็บที่เชียงใหม่
ครับ